งวบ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 แล้วครับงวบแล้ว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 
นี่นี่นี่ หยวบหยวบแล้วหยวบแล้ว
งวบแล้วครับ
เออ
งวบแล้วงวบแล้ว มีอาการนั่นนี่งวบแล้วงวบแล้ว
เห็นบ่ ปลาคอ
งวบแล้วงวบแล้ว งวบแล้ว โอ้ โอ้
คอปลาคอ
ลูกปลาช่อน
<laughs>
<laughs> ใส่
หยวบจะได้เห็นว่าเห็นบ่ท่านถ้าใส่
ใส่คอรอ
ใส่อัน
มีอาการ พานเหา ลงเบ็ดแล้วครับ เหยื่อกุ้ง เหยื่อหัวกุ้ง
ก็สิเสียเป็นไดเขา
เหยื่อไม่มีเอาเหยื่อหัวกุ้งเลย
มันบ่มีอันนี้
อ๋อที่มันมีเนื้อเลย ที่มันมีเนื้อ ที่มันมีเนื้อนะ บ่ต้องเอาเปลือก เหยื่อหายากครับฝนตกลองเหยื่อ หัวกุ้งดู นี่ป้องนี่น้ำเนาะ ที่ลงเออนี่แหละ ลองสิบหลังครับ
ใหญ่แฮะ เออ
เบ็ดใหญ่เนาะ เออหาเรือก็เหนือมัน ลองดูสิบหลัง ได้ได้เขียดมาโยงคือสิดีเนาะเนาะ
เสียโด่งนี่ กินบ่ครับ
ป้ายังมันสิกิน
มันแน่ได้รอราคามันกินเนาะ
เออมันแปลก
ของแปลก
ๆลองดูสิบหลัง ห่างไปไหน จะลุ้นดูครับ เหยื่อหัวกุ้งนี้จะติดไหม
กินอะไรหรอ เยอะเลย
ไกลๆก็เลยบ่
กินอยู่จากแล้วมันถือว่ากินถ้ามันติด มัน ขอให้บ่นั่น
อืม
ทั้งมามันบ่เบิ่งแท้ละ
ลองเบ็ดใหม่ครับเบ็ดใหญ่ไป ท่านเหาบอกเบ็ดใหญ่พด
เบ็ดกบ เบ็ดใส่เบ็ดกบเลยตัวเบ็ดน้อย
เบ็ดกบไปดิ แต่ว่าสันก็เอาไปใส่เบ็ดกบเนาะ
เออใส่เบ็ดกบใส่เบ็ดปลาบ่ได้นอกจาก แต่โยงมันก็ยังใหญ่โพดเด้
หืม
โยงแต่แต่โยงก็ยังใหญ่โพดเด้นี่เบ็ดเบ็ดโยงบ่ได้
ไม่พูดไปดิ
เบ็ดกบ แน่นอนเลยล่ะตัวนี้
ลองลุ้นดูครับ ใส่ทั้งหน้านั่นก็ได้ ทั้งหลัง ลองดูพันหลังมาด้วย พันหลังมาใส่เบ็ดด้วย พันหลังมาใส่เบ็ดด้วยพันหลัง พันหลังมาใส่เบ็ดด้วย
โอเค
รอลุ้นครับรอลุ้น สิบเก้าจุดห้าศูนย์ นครับ ดูเบ็ดครับ เหยื่อหัวกุ้ง ดูว่าจะ มีแต้มไหม หลังแรก ร้อนว่าเปียก หลังแรกครับหลังแรก มีหนึ่งหมด โอ้ร้อนไหม
ร้อนบ่
เสียไปนะ หลังแรกเกี่ยวหมด
หัวอะไรมัน
เออหัวเลย หลังแรกเกี่ยวหมด เบ็ดใหญ่เกินไปครับ เบ็ดผิดไซส์แล้วเบ็ดตัวนี้เป็นเบ็ดเบ็ดใส่กบเลย ต้องเปลี่ยนเบ็ดใหม่ ไป
แต่ร้อนดีด้วยนะ
ลอง ลำสอง
เนี่ย
อันที่สาม ใส่ไม่ได้เรื่อง สี่
คือเหนือมันหาย <laughs> เนาะ
เออเปลี่ยนดูเปลี่ยน เปลี่ยน มีแต่เปลือก
เนี่ย ไม่แต่เปลือกมันไม่แต่หัว
อืม
ใส่ใส่เงินหน้าดีเดียวมีชีวิตบนหัว
เปลี่ยนเหยื่อได้เลย
อ่าอ่า
ยกยกมา
ข้าวใส่ไก่
เปลี่ยนเหยื่อเลย
แล้วที่ใส่
เปลี่ยนเลย
มันเขามันหน้า นั่น
ไม่มีแต้มครับไม่มีแต้ม สงสัย ไม่เคยกินกุ้ง
ตรงนี้ได้
นะ
ฟังแต่ใจบ่มีบ่ค่อยมีเด่นปานใด
อืม เปลี่ยน ของเขาใส่แต่เปลือก นี่น้องหนึ่ง
โอ้ยนี่เด้นี่เด้
เอายบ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 เลยครับยบแล้ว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 
นี่นี่นี่ หยวบหยวบเลยหยวบเลยครับ
ยบแล้วครับ
เออ
ยบแล้วยบแล้ว มีอาการนั่นนี่ยบแล้วยบแล้ว
เห็นบ่ ปลาคอ
ยบแล้วยบแล้ว ยบแล้ว โอ้ โอ้
คอปลาคอ
ลูกปลาช่อน
<laughs>
<laughs> ใส่
หยวบอยู่ได้เห็นว่าเห็นบ่ท่านถ้าใส่
ใส่คอรอ
ใส่อัน
มีอาการได้เลยครับหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มเหยื่อกุ้ง หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มมันมัน
ดีได้ตัวใหญ่อยู่ใส่ เดี๋ยวใหญ่มาใส่ปลาเขา
เม็ดบกเกี่ยวเนาะกินเนื้อเนาะ
กิน
กินลึกป่ะ เออนั่นไงกดได้ หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มครับไปชน
เขาโคครับ
กินลึกป่ะ เบ็ดใหม่ หนึ่งแต้ม เสียบไป
ตัวหน่อยมันกินเนาะ
เหยื่อกุ้ง ย้ายจากคลองมาใส่ใน แปลงนาให้หมดครับ ละลูกมาละ
ขอก้อน ก็ลูกขอเป็นบ่
ลูกกรอบว่ะ เอาอย่างนี้ใหญ่นี้ไปอย่างนี้ไปตัวกรอบ
อย่างนี้
อืม เอาอย่างนี้ไป เออลอง เปียกล้างนึงพี่ ใหญ่ใหญ่แล้วนี่ไป
ก็บุกของร้าย
ตัวใหญ่ไป อืมอืม
โอ้ หรอ
สูนอยู่เลย
คือมาวน อืมแล้ว
ใช้คลองมาใส่แปลงนาครับ ถือว่าหมานอยู่มีแต้มหนึ่ง นึกว่าจะตัวใหญ่ เอานี่นี่ เป็นเนี้ยเป็นเนี้ย ร้อนเนาะ
ร้อนก่อน
ย้ายใส่ ย้ายใส่บ่อปลาบึกนี่
โอ้หนาวมาก ปวด
ปูนะปูนะ
ปวดปวด
ปูนะ โอ้
กันกันซ้ายไงมันติดอุ่นเลย
ย้ายมาใส่บ่อปลาบึก
ยานที่กลุ่มลูกพ่อมา
นี่หาหลัง ย้ายมาใส่ ย้ายมาใส่บ่อปลาบึกเลยเดี๋ยวจะเอาปลาบึกเลย
ของแท้เลย
อืม นี่แหละ ว่าถือว่ามีแต้มนะครับ เบ็ดสิบหลัง เหยื่อกุ้ง ได้ช่อน วัยรุ่นหนึ่งตัว หนึ่งหลัง สามหลังเราอยู่มองนี่ นี่สอง
นี่ยกยกอยู่
ใหญ่เลย
ร้อนเฉยเลย
ไม่ยวบครับ ไม่ยวบไม่ยวบ นี่ครับย้ายมาใส่บ่อปลาบึก เอาไอ้ช่อนตัวใหญ่ได้ ทางนี้ทางนี้ เนี่ยมัดตัวหลังนี่
โอ้
เนี่ยมัดนี่แสดงว่าป้าหน่อยตอดเนาะ
แน่นอน
ต้นขนุนตัวนี้ก็สิมันติดแล้วเนาะเปียกเนาะ
ติดแล้วติดแล้ว
อย่าไม่ได้ติด นี่ลองลองนี่นี่ นี่ทางก้อนยานนี่ ดีจังดิเออไปนั่นละมองขวามือละเออนั่นละ นี่ เสียบอะไรบ่
อ้าว
คืออะไรนั่น
คือคือคือ
สามหลังลงบ่อปลาบึกลุ้นลุ้น ยี่สิบเอ็ด จุดศูนย์ศูนย์นสามทุ่มครับ ดูเบ็ดรอบสอง รอบสองว่าจะมีแต้มไหม จะมีแต้มไหม จะมีแต้มไหมจะมีแต้มไหม ยกมือเกิดร้อนบ่
เรื่องการ
โอ้บ่ร้อนบ่ร้อนเห็น
เนี่ย แต่ไม่แน่ๆ คือสิบ่ร้อนเพราะอยู่อยู่ในสานะคือ
มีร้อนบ่
อย่างอย่าง
บ่ร้อนเนาะ
แต่ในสานี่
เมียบ่ร้อนเมียบ่ร้อน อืมบ่ ไว้แล้วเนาะ ไป รอบสองนี่ขอสัก แต้มใหญ่ๆสัก ตัวเนาะ พอปูจัดมาให้สัก ไอช่อนไอ้บึก ตัวใหญ่ๆ จากตัวหนึ่งพอแล้วใจแล้วเนาะ
คุ้มเลย
ใส่โล่เนาะ
ถือว่าคุ้มนะ
อืม ขอใส่โล่
ที่ติดให้ผมพูดเลย
ม่วง หน้าฝนนี่อันตราย ร้อนวะ
ไม่งั้นน่าทุกที
บ่ร้อนเนาะ
แต่ว่าในสาผมไม่สิหลอน สิหลอนหลายตัว นี่แหละ
ร้อนบ่ บ่ร้อน
มันมันติดมันก็จะรุดง่ายเยอะเดือดนี่เนาะ
อืม ร้อนบ่
โอ้
เบิดแล้วมั้ง
ร้อนบ่
นะนั่นลังหนึ่งมันบ่
กุ้งว่าบดกุ้งเลย
ลุ้นในชุดที่ย้ายมาใส่บ่อ บ่อใหญ่ครับ ลุ้นชุดนี้มีความหวังนะชุดนี้ เบิ่งเบิ่งหลอนบ่
หลอดเลยเห็นบ่
ร้อนบ่
หลอดเลย ภาษาเนี่ยผมว่าหลอด
เออ ปลาหน่อยมันหลายเนาะ
ป้าป้าแบบ
ร้อนบ่ บ่ร้อนบ่ ยวบยวบแม่จากหลังไหน ไอ้ ปลาบึกใหญ่ๆเนาะ ใส่สองสามโลนะ ยวบยวบจากหลัง
เท่เท่เลย
ร้อนบ่
หลอนหลอน
หึ ร้อนบ่ อืม
หลอนไม่ซี
มันของบ่ หลังนี่ได้เปรียบหลังนี่คือดึงๆอยู่วะ
ดึงเลย หลอนมันวะ
ร้อนบ่
หลอน
อืม
นี่เลยเสียกันมาข้าวเดียว
อืม
หลอนแต่ในสานี่
ปลาหน่อยมันหลายเนาะ
ไม่ใหญ่ที่เดียว
ตัวใหญ่คือบ่มากินเนี่ยวะ หึ รอบสาม มิดอิมซิม บ่ร้อนตัวนี้ รอบสามมิดอิมซิมนิมซิ่งนิมซิ่ง รอบสาม นิมซิ่งเนาะ
นิ่มสิ่งนิ่มสิ่ง
<laughs> ลุงเนตรป้าว่านิมซิ่ง มิดอิมซิม ครับ ไว้รอลุ้นรอบเช้าครับ เสียบเหยื่อไว้ละ